วิธีการต่อจอยพวงมาลัยเข้าเล่นเกม Need for Speed Heat ทำยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเพื่อนๆต่อจอยพวงมาลัยนี้ เข้าไปในเครื่องทั้ง PS4 หรือว่าคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เปิดเกมธรรมดาเลย พอเข้าเกมแล้วก็พอมันขึ้นหน้านี้นะครับ ที่เขาไว้กดสตาร์ทอ่ะ เราไม่ต้องใช้จอยธรรมดานี้นะ เราใช้จอยพวงมาลัยอ่ะกดสตาร์ทเกมเลย จอยนี่วางไว้เลย แล้วเราก็ใช้จอยพวงมาลัยกดสตาร์ทเข้าไปปุ๊บเข้าเกมแค่นั้นเลยครับ มันจะเป็นทำให้ตัวเกมรู้ว่าเราจะใช้ตัวจอยเนี่ยครับในการเล่นเกม ไม่ได้ใช้เป็นจอยสติ๊กหรือจอยธรรมดา แค่นี้ครับก็เล่นได้เลยครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ยังไงผมก็จะมาอัพคลิปเล่นเกมแข่งรถกับจอยพวงมาลัยในนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอให้เล่นเกมให้สนุกครับ Enjoy จอยพวงมาลัยนะครับ ขอบคุณครับ